ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กผีก็กำลังรอคอยว่าแมนยูจะสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะ คนใหม่เข้ามาเพิ่มให้กับเอริกเทนฮากได้หรือไม่ ต่อจากเมสันเมาท์โอนาน่า ลาสมุทฮอยลุน บายินเดียนี่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ คนที่ 5 หรือจะมีคนที่ 6 ด้วย จะมาหรือเปล่า เราก็ต้องมารอดูกันนะ ถือว่าเป็นการวัดกึ๋นของทีมงานตลาดซื้อขายนักเตะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ยังไงซะ ในความเห็นของผมนะ แมนยูต้องเซ็นกลางเข้ามาอีกสักหนึ่งคน และถ้าเกิดได้แบ็กซ้ายในลักษณะของการยืมตัวมาอีกสักหนึ่งคนเนี่ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่าน คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 28 เดือน 8 หูจะสิ้นเดือนแล้วนะแป๊บเดียว ปี 2566 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตาม ขอพันไลค์เด้อพี่น้อง แหม่เมื่อวานนี้ผมนั่งดูพรีเมียร์ลีกนะฮะ คู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูล ขนาดลิเวอร์พูลเหลือ 10 คนนะ แต่ว่า ด้วยความที่คุณสมบัติความสามารถของตัวนักเตะ สายเทคนิคครองบอลดี vision ยอดเยี่ยมอย่างแม็กอลิสเตอร์ หรือแม้กระทั่งเพชรเม็ดงามอย่างโซบอสไลเนี่ยช่วยกันเล่นดีมาก แล้วก็เรื่องของระบบรูปแบบการเล่นเนี่ย ครึ่งหลังแก้เกมมาดีสำหรับเจเกนคอปส่วนทางฝั่งนิว ขึ้นนำได้ก่อนนะครับ จากความผิดพลาดของเทรนต์ใช่ไหมแล้วก็โดนหลุดเข้าไปยิง แต่หลังจากนั้นเนี่ยนิวเนี่ยเคาะบอลติดชึ่งหลายจังหวะมากเกิน เมื่อเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย ผมดูอย่างกับบอล VIP อะ บอลแบบติดหล่อมันจะเลี้ยงตัดเข้าในมายิงเองอย่างเดียวเลยอะ อย่างกอร์ดอนหรือแม้กระทั่งฮาวิบลานตัวสำรองเนี่ยมังลูกหลุดไปแล้วถ้าเกิดเล่นจังหวะง่ายๆ ตามสูตรตบกลับเข้ากลางไม้เพื่อนชาร์จ เผลอๆเนี่ยลิเวอร์พูลโดนฝังไปแล้วนะ โดนยิง2หรือ3ลูกไปแล้ว ทีนี้พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยกลับกลายเป็นลิเวอร์พูลที่เหลือ 10 คนดูดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิวคาสเซิล มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ คือถอดอีซักกับกอร์ดอนเนี่ยผมยังพอเข้าใจ แต่ถอดโตนาลี่ออกเนี่ย อันนี้จุดเปลี่ยนของเกมในความเห็นผมเลยนะ ถอดโตนาลี่ที่คุมกลาง ซะอยู่หมัดเลย แล้วก็โจลินตันรู้สึกว่าจะเริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนใช่ไหม กลางของนิวก็เริ่มยวบ แล้วก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่ทีเด็ดทีขาดพื้นที่สุดท้ายนะครับ ใช้จังหวะไม่เยอะนะ ดาร์วินนูนเยสโห แม่งยิงอย่างคมเลยนะ ลงมานี่แหม ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เกมแบบนี้ต้องอาศัยนักฟุตบอลที่ character บ้าดีเดือด แล้วก็ขยันมุ่งมั่นนะฮะ อย่างดาร์วินนูนเยส ยิงได้2ลูกแล้ว แนวรุกแมนยูอย่าได้น้อยหน้า เอ้ยเกมหน้าจัดไปอันโตนี่ถือว่าเรื่องของลักษณะวิธีการเล่นเนี่ยมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะขาดแค่เรื่องของประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้ายไอ้ปั่นโค้งๆมึงเนี่ยกูเอาใจช่วยอยู่นะเห็นกูบ่นมึงเยอะ เอาหน่อยเว้ยเดอะหมุนเดอะลูกคางก็ประมาณนี้นะครับนิวคาสเซิลก็เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป 1-2 ลิเวอร์พูลเหลือ 10 คนด้วยนะฟานไดโดนใบแดงแต่ยังสามารถชนะได้ ในขณะที่มี 2 คู่ที่ลงเตะก่อนหน้าคู่ของนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนั่นคือเชฟฟิลด์กับแมนซิตี้นะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะฮะทีมดาบคู่ที่แพ้แมนซิตี้ไป 1-2 โอ้โหฮาแลนด์กัปตันแฟนตาซีนี่บ่นกันบานเลยพลาดจุดโทษตอนนั้น <laughs> แต่เจ้าตัวนี่มายิงประตูได้นะ แล้วก็เชฟฟิลด์ตีเสมอนะ นาที 85 เกมแม่งทำท่าจบ 1-1 แมนซิตี้นะครับโอ้โหมาได้ประตูชัย จากโรดี้อีกแล้วเดอะแบกของจริงก็เป็นเชฟฟิลด์นะครับที่เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ไป 1-2 แมนซิตี้ 3 นัดที่ผ่านมาชนะรวดเป็นทีมเดียวของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเมื่อวานเจ้าบ้านที่ตายเรียบเลยนะเบอร์ลี่ก็เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-3 ข่าวต่อไปนะครับมาที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่แฟร์นันด์ได้มีการเปิดเผย ลูกสูตร จังหวะประตูตีเสมอ 2-2 บรูโน่เนี่ย บอกว่าไม่ใช่แผนที่แบบว่าเตรียมกันไว้นะไม่ใช่ลูกสูตรแต่เป็นจังหวะแก้ไขสถานการณ์บรูโน่เนี่ยบอกว่าไอ้ทีแรกเนี่ยผมเห็นมาคัสเขายืนโล่อยู่หน้ากรอบเขตโทษนะผมก็เลยพยายามที่จะจ่ายฟรีคิกไปให้เขาเพื่อให้เขาอ่ะมีเวลาได้ง้างเท้ายิงดู แต่การจ่ายบอลของผมอ่ะมันย้อนเข้าไปนิดหน่อยดังนั้นเขาต้องแต่งบอลและไม่สามารถหาจังหวะยิงได้มันไม่ง่ายเลย แล้วพอจังหวะนั้นอ่ะบรูโน่มันก็วิ่งเข้าไปในกรอบ ไม่ใช่ลูกเตรียมนะครับไม่ใช่ลูกซ้อม คือตั้งใจจ่ายให้แรดฟอร์ดมันยิงไกลแต่จ่ายแล้วแบบบอลมันย้อน แรดฟอร์ดมันเลยต้องแต่งแต่หลังจากนั้น มาคัสก็คอสบอลเข้ามาอย่างสวยงาม บอลของแรชชี่นี่แหละที่ทำให้เกิดประตูทั้งการกะเวลาแล้วก็พื้นที่สำหรับผม จังหวะนั้นผมสามารถซัดเข้าประตูได้นะหรือว่าอาจจะเลือก option ทางเลือกอื่น ดูว่ามีเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าหรือเปล่า แล้วผมก็เหลือบไปเห็นเคสหรือว่าคาเซมิโร่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าผมมุมของเขาเนี่ยมันกว้างมากเลยนะมันโล่งมากและผู้รักษาประตูของฟอเรสก็ปีเข้ามาหาผมด้วย สุดท้ายผมก็จ่ายบอลต่อให้เคสก็คือคาเซมิโร่มีเวลาแต่งบอลแล้วก็ซัดเข้าไป สุดท้ายเราก็ได้ประตูตีเสมอเป็นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสรุปนะครับลูก 2-2 ของแมนยูที่ตีเสมอไม่ใช่สูตรที่เตรียมกันมานะ แต่เป็นจังหวะการแก้ไขสถานการณ์ของแรดฟอร์ดแล้วก็บูโน่ลูกนี้ใจกว้างมากนะครับเลือกทางเลือกถูกต้องและคาเซมิโร่ก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะ ไอ้ลูกสูตรของมึงนี่เป็นลูกดาโลหรือเปล่าวะบรูโน่ <laughs> แม่งไอ้กูผมแม่งฮาที่หายเลยเกมเครียดๆกูนั่งรั่วเลยพอเห็นบรูโน่กับดาโล combo กันลูกนั้น ข่าวต่อไปนะครับมากันที่จอห์นนี่แว่นอันนี้รายงานจากเทเลกราฟเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจะเซ็นสัญญา1ปีในช่วงสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีภาพที่เจ้าตัวนั้นจดปากกาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการออกมา อยู่ช่วยทีมระยะสั้น ยินดีกับพี่จอนด้วยและถ้าเกิดมีโอกาสได้ลงเล่น ก็ขอให้ใช้ประสบการณ์ช่วยเหลือทีมให้ได้เต็มที่นะ แล้วก็ไม่เอาคอนเทนต์นะพี่จอน ข่าวต่อไปนะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนเป็น here we go ดีนเฮนเดอร์สันบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซข้อตกลงทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วมีการตรวจร่างกายเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ โดยทางแมนยูนั้นจะได้เงินจากดีลนี้นะครับ20ล้านปอนด์แบ่งเป็นเงินต้น15ล้านปอนด์ add-on โบนัส5ล้านปอนด์โดยทางแมนยูนั้นจะได้เปอร์เซ็นต์หลังการขายด้วยและเมื่อปล่อยดีนออกไปแมนยูก็เตรียมตัวที่จะเปิดตัวบายินเดียผู้รักษาประตูสัญชาติตุรกี เข้ามาทำหน้าที่เป็นมือ2 backup ของอังเดโอนาน่า เร็วๆนี้ ยินดีต้อนรับล่วงหน้าบายินเดียตกลงชื่ออะไรกันแน่เนี่ยบายินดีหรือบายินเดีย ยินดีต้อนรับส่วนดีนขอให้โชคดีนะน้องอย่างน้อยๆก็ย้ายออกไปแล้วสามารถทำเงินให้กับแมนยูได้ ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่กันที่โรมาโน่นะ เรอัลโซซิดาดณเวลานี้ทำได้เพียงแค่ยืมตัวดอนนี่ฟานเดอเบกเท่านั้นน่ะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ยังไม่มีข้อตกลงคือแมนยูต้องการขายแต่โซเซดาดไม่มีกำลังจะซื้อ อาจจะมีสโมสรอื่นๆเข้าร่วมการแข่งขันในช่วงสัปดาห์นี้ และดอนนี่ฟานเดอเบก ยังคงเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่สามารถย้ายทีมได้ ก็ถ้าเกิดสมมติย้ายทีม ก็ขอให้ย้ายไปโดยที่แมนยูได้เงินนะ ข่าวต่อไปจากอลันนิกซอนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายเยาวชนแล้วก็ผู้รักษาประตูแต่ต้องรอลุ้นกันว่าอลันนิกซอนรอบนี้จะแม่นไหมกับข่าวนักเตะ ที่ไม่ใช่เยาวชนหรือผู้รักษาประตูอ่ะ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด จะกลับมาเจรจาดีลของแฮร์รี่แม็กควายอีกครั้งหนึ่ง เพลงอันนี้แม่งลอยเข้ามาในหูเลย อันนา จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าทีมขุนค้อนเวสต์แฮมเฮ้ยเดวิดมอยถ้าเกิดมึงได้แม็กควายไปเนี่ย เรื่องของระบบวิธีการเล่นนี่เข้าล็อกเลยนะ จิ๊กซอว์คนสุดท้ายที่กำลังขาดอยู่ในตอนนี้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าแพ็คเกมรับอยู่แล้วแบบ มันน่ากังวลเรื่องของลูกบอมลูกกาอากาศของฝั่งตรงข้ามที่จะโจมตีเข้ามาแม็กควายเนี่ยช่วยได้ และแม็กควายเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งเลย กับบอลแบบเวสต์แฮมเนี่ยเชื่อเถอะหลอกล่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาอ่านข่าวกันต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะกลับมาเจรจาดีลของแฮร์รี่แม็กควายอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ จะพยายามนะหาวิธีในการ เพิ่มเงินให้กับแมนยูไนเต็ดอีกสักนิดนึงเพื่อช่วยให้แมนยูเอาเงินจำนวนนั้นน่ะ ที่ทางเวสต์แฮมเนี่ยเพิ่มให้ ไปสมทบทุน จ่ายค่าส่วนต่างเงินชดเชยที่แม็กควายเนี่ยต้องการไอทีแรกเนี่ยรายงานจาก Manchester Evening News นะครับเขาเคยบอกว่าแมนยูเนี่ยเสนอเงินให้กับแม็กควายเงินชดเชย6ล้านปอนด์แต่แม็กควายเนี่ยไม่พอใจเขาอยากได้ในตัวเลขที่มันหลัก10ล้านปอนด์ขึ้นนะ10ล้าน12ล้านประมาณเนี้ยแม็กควายอ่ะเอางี้เวสต์แฮมนายจ่ายค่าตัวของแม็กควายมาสัก ไอทีแรก30ล้านปอนด์ใช่ไหม จ่ายมาสัก40ล้านปอนด์ดิให้เพิ่มมาสัก10ล้านปอนด์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่งกูอ่านข่าวนี้แล้วขำบ่อยจริงๆเลยเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อนะครับว่าเวสต์แฮมกับแม็กควาย จะได้ลงเอยกันหรือเปล่าและแมนยูจะได้เงินเข้ามาสมทบทุนอีกไหมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด ข่าวต่อไปนะครับในตำแหน่งของแบ็กซ้าย รายงานเมื่อวานนี้จาก เดอะเทเลกราฟนะครับมีการเปิดเผยว่า3รายชื่อที่มีความเป็นไปได้ที่แมนยู กำลังจะไปติดต่อ เสริมทัพเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาระยะสั้นมีรายชื่อของเลกิลอนกูกูเรย่าแล้วก็มาร์กอสอลอนโซจริงๆผมสนใจอลอนโซนะ ด้วยความที่ประสบการณ์สูงยิงประตูได้สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งฟังก์ชันการใช้งานเยอะแต่ข้อเสียคือแกช้าลงมาเยอะ <laughs> อายุแกเยอะแล้วก็เจ็บง่ายอยู่เหมือนกันสำหรับอลอนโซแต่ถ้าว่ามีข่าวจากมอยส์ลอเรนนะครับที่เป็นผู้สื่อข่าวสายตรงบาซ่าของ ESPN สเปนผมไม่ได้อ่านชื่อน้าคนนี้นานมากตั้งแต่มหากาพย์เดยองอะ มาร์กอสอลอนโซไม่มีความตั้งใจจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่อีกคนนึงนะครับที่อยู่ในลิสต์รายชื่อ3คน ที่ผมเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่อย่างเลกิลอนเนี่ยก็ข่าวเงียบมาก ไม่ค่อยมีสื่อหลักเล่นสักเท่าไหร่ นอกจาก Manchester Evening News นะ น้ำหนักดูจะเน้นไปที่กูกูเรย่า รายงานจากโรมาโน่นะครับทางฝั่งเชลซียอมปล่อยกูกูเรย่าแบบยืมตัวให้กับแมนยูไนเต็ดแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าแมนยูอ่ะต้องจ่ายค่ายืมตัวแล้วก็รับผิดชอบค่าเหนื่อยของคูคูเรย่าทั้งหมดเท่านั้น หรือทางแมนยูกับเชลซีได้มีการพูดคุยเจรจากันไปเมื่อช่วงวันเสาร์เกี่ยวกับข้อตกลงในการยืมตัวตามที่หลายๆสื่อเปิดเผยในช่วงเมื่อวานนี้ จาก3ตัวเลือก3รายชื่อคูคูเรย่าดูเป็นเป้าหมายที่แมนยู อยากได้แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงมากที่สุดข่าวต่อไปนะครับรายงานจากคริสเตียนฟ็อกสายตรงของบาเยิร์น ทีมเสือใต้กำลังพิจารณา อยากขอยืมตัวสกอตแม็กโทมิเน่ แมนยูพร้อมปล่อยตัวแม็กทอมออกไปในทางกลับกันแรนกาเวนเบิร์กก็สามารถสลับขั้ว แลกตัวกันกับแม็กโทมิเน่ เพื่อย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ดได้ สมมุติว่าเกิดการสลับขั้วจริงๆเนี่ย แมนยูต้องจ่ายเงินค่ายืมอะไรไหม เป็นการสลับขั้วกันโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ได้ไหมล่ะโอ้โหนักเตะกูก็ปล่อยไปมึงก็ปล่อยมา ถ้าเกิดยังจะเอาตังค์อีกเนี่ยมันไม่ค่อย ไอ้นี่สักเท่าไหร่นะ น่าคุยด้วยสักเท่าไหร่ก็ ใจเลยแลกกัน แลกกัน สมมุติอันนี้ผมมโนนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเป็นอีลอบเนี่ยแมนยูจะมีโอกาสได้ตัวกองกลางเข้ามาร่วมทีม2คน ปล่อยแม็กทอมไปอยู่บาเยิร์นเขาส่งกาเวนเบิร์กสลับขั้วมาอยู่แมนยู แมนยูก็จะ มีเงินไปทำอีกดีลนึงคือไม่ต้องไปเสียค่าตัวในการจ่ายซื้อกาเวนเบิร์กมาแล้วก็มีเงินไปซื้อโซฟิยันอัมราบัต ถ้าเกิดแมนยูได้ทั้งคู่นะทั้งอัมราบัตแล้วก็กาเวนเบิร์ก ตลาดรอบนี้เนี่ย ผมจะขอซูฮกให้กับทีมงานตลาดซื้อขายนักเตะเลย ซึ่งณตอนนี้ ทฤษฎีดังกล่าวยังเป็นเพียงแค่ความคิดของผมเท่านั้น แต่เบื้องต้นนะครับตอนนี้บาเยิร์นอยากที่จะ ยืมตัวแม็กโทมิเน่นะแล้วก็พูดคุยกับแมนยูไนเต็ดถึงความเป็นไปได้ในการสลับขั้ว ทุกท่านเห็นด้วยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ข่าวสุดท้าย เหมือนเดิมเลยครับโซฟิยานอัมราบัต รายงานจากโรมาโน่ตัดสินใจรอแมนยูจนจบตลาดซื้อขายนักเตะ เขาจะต่อสู้เพื่อที่จะย้ายไปอยู่แมนยู แล้วก็ สิ่งที่เขาส่งสัญญาณนะ ข้อความที่เขาส่งสัญญาณไปทางฟิออเนี่ยชัดเจนมากๆว่าเขาอ่ะต้องการย้ายทีมโดยเร็วที่สุด ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มแล้วรัวๆนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ